ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง O ของ O นะครับ NK Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆสายฟรีขุด Dogecoin ฟรีนะครับ วันนี้นะครับ เว็บนี้เป็นเว็บชื่อว่า free Dogecoin นะครับ .cloud นะครับ เว็บนี้เมื่อเราสมัครเสร็จนะครับ เขาจะให้กำลังขุดเรามา 5,000 GHz นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เว็บนี้ หน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ เขาจะเขียนว่าเขาจะให้ฟรี Dogecoin เรามานะครับ ทุกนี่นะครับ แล้วก็หัวข้อที่ 2 เขาจะบอกว่าเขาจะจ่าย auto ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่ยอด Dogecoin ถึง 20 ดอลแล้วนะครับ เขาจะจ่าย auto ทันทีนะครับ ระบบ support ของเขาก็จะเป็น 24/7 นะครับ ก็คือ 24 ชั่วโมง 7 วันนี้ทุก 7 วันเลยนะครับ ก็คือไม่มีวันหยุดนะครับ เขาจะติดต่อสามารถติดต่อ support เขาได้ 24 ชั่วโมงทุกวันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับจะข้ามมาเลยนะครับ เว็บนี้เปิดมาแล้วทั้งหมด 9 วันนะครับ คือเป็นเว็บใหม่ล่าสุดนะครับ มี user มาสมัครมาประมาณ 5,059,300 นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็คือเว็บนี้เป็นเว็บใหม่นะครับ เว็บใหม่แล้วก็จ่ายยังจ่ายอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็รายการฝากล่าสุดก็ประมาณ 4,933 ดอลนะครับ ถอนออกประมาณ 4,400 นะครับ คือเว็บนี้เพิ่งใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นรายการฝากนะครับ พวกที่ฝากเข้ามาเพื่อซื้อเหมืองนะครับข้างล่างก็จะมีพวก support contact อะไรทั้งหลายนะครับ หน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ หน้าเว็บเขาก็ดูแลดูดีนะครับ ค่อนข้างจะดูดีโอเค เดี๋ยวเราลองสมัครเข้าไปเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่สมัครนะครับ กดคำว่า register นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ชื่อนามสกุลอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลย แล้วก็ไปยืนยันที่เมลนะครับ แต่สำหรับผมสมัครไปแล้วเนาะ ผมจะกดเข้าคำว่า login เข้านะครับ มีใครมาหน้าบ้านแน่เลยครับ หมาเห่านะ เรื่องของหมาคนไม่เกี่ยวนะ แก้ captcha นะครับแต่ผมจะ login เข้าไปดูหน้าเว็บให้นะ เรามาดูหน้าเว็บกันว่าเป็นยังไงบ้าง ยังฮะยังไม่หยุดเห่าอีกนะฮะ ก็เว็บนี้นะครับเขาให้ฟรีนะครับ500 GHz เลยนะฮะเห็นไหมฮะเพื่อนเพื่อนฮะ เฮ้ย 5,000 GHz นะครับพูดผิด นี่นะครับเราให้เขาให้เราฟรีนะครับ เขาจะกลับว่าวันหนึ่งนะครับเขาจะบอกว่าเราสามารถขุดได้เหรียญ 3.5 ดอลต่อวันนะครับของผมก็สมัครมา2วันนะครับได้ประมาณ7ดอลแล้วเนาะ ถอนขั้นต่ำเขาประมาณ30ดอลนะครับที่เราตั้งเป้าไว้นะฮะ แต่ที่หน้าเว็บที่เราไปดูก็คือเขาจะ auto ถอนมาให้ที่ประมาณ20นะครับแต่ไม่รู้ว่าระบบมันเป็นยังไงเนาะ ไม่รู้30หรือ20นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเขาจะจ่ายจริงหรือเปล่านะครับเรามาดูกันนะครับ ใครใส่ฟรีก็สมัครแล้วก็เปิดทิ้งไว้ได้เลยครับผมก็สมัครเสร็จก็มันก็ รันเองอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อ Deposit นะครับ สำหรับสายลงทุนนะครับ ถ้าสายลงทุนเนาะ เอาไปดูไว้บ้างนะครับของเราเป็นสายฟรีเนาะก็ถ้าใครเป็นสายฟรีก็ข้ามตัวนี้ไปนะครับใครอยากลงทุนนะครับมีด็อกเหลือนะครับก็ เอามาโยนใส่ในนี้ได้นะครับ เว็บนี้ยังค่อนข้างที่จะปลอดภัยนิดนึงก็คือว่ามันเพิ่งเปิดใหม่นะครับ มันยังไม่บินไปง่ายๆนะฮะ เว็บที่หลายๆเดือนนะน่ากลัวนะครับเว็บแรกๆก็ยังพอลงทุนได้อยู่ครับรีบลงทุนรีบถอนทุนคืนนะฮะถ้าใครสายลงทุนนะ ถ้าใครไม่ได้สายลงทุนก็ เก็บฟรีนะฮะ มันให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ ใส่ฟรีเนาะ ก็เรามาดูกันนะสายลงทุนก็เขาจะบอกว่า ซื้อกำลังขุด1 GHz นะครับเราต้องจ่าย 0.05 ด็อกนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ที่อยู่ของ ด็อกก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับเราสามารถ Copy แล้วไปวางสามารถโอนเงินเข้ามาได้ทันทีนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู withdraw มั่งนะครับ ของผมจะ withdraw เนี่ยก็คือเขาจะบอกว่า อันนี้นะครับเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับ ขั้นต่ำเขาจะบอกว่าสามารถเบิกได้ที่30 ดอลนะครับแล้วก็มีค่าฟรีบวกอีก6 ดอลนะครับ ถ้าเรานับวันละ 3.5 เนาะ ก็จะประมาณ12 วันนะครับที่เราจะ สามารถเบิกได้เนาะแต่ถ้ามันบอกว่าจ่าย auto ทุกๆ20 ดอลก็ ประมาณ 15 วัน โดยประมาณนะครับ13 ถึง 15 วันเนาะ โดยประมาณนี้เนาะถ้ามันจ่าย auto ที่20 Doge นะครับแต่ถ้ามันไม่จ่าย auto ก็ประมาณ16 วัน 15-16 วันนะครับเราถึงจะเบิกได้เนาะ ใครสายฟรีก็มาสมัครแล้วก็ทิ้งไว้ได้เลยครับแต่รอดูกันว่ามันจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะ ช่อง Deposit History นะครับผมก็ยังไม่ได้ใส่ลงทุนเนาะมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับเว็บนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมก็ยังไม่ได้เบิก เพิ่งสมัครได้2 วันนะฮะ ไม่ได้ใส่ลงทุนด้วยนะฮะ โอเคแล้วก็ระบบ Referral นะครับ เรามาดูกันนะ ระบบ Referral ก็ผมยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีใครเลยนะฮะใครสนใจก็มาสมัครต่อผมได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป description นะ ใคร มาสมัครต่อผมก็ขอบคุณมากนะครับ เรามาร่วม ลองกันฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูที่หน้าแรกกันนะครับ ไปดูระบบ Referral ข้างล่างหน่อยฮะReferral เขาบอกว่า เขาจะจ่ายทุกๆการสมัคร1คนนะครับที่15 GHz นะครับ แล้วก็จะ จ่ายทุก 0.15 Dogecoin นะครับทุกๆคนที่มาสมัครนะครับแล้วก็ 15% นะครับใคร deposit เข้ามานะครับเป็น referral เข้ามาเราคือคนสมัครต่อจากเรามาแล้วเขา มาเติมเงินนะครับเราก็จะได้ตรงนั้นด้วยนะครับ แต่เขาไม่ได้ให้เป็นเงินนะครับเขาให้เป็น เขาเรียกอะไรนะกำลังขุด 15% นะครับ ใครสนใจก็ใครหาคนเก่งๆเว็บนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ โอเค ก็วันนี้ก็แนะนำเรียบร้อยนะครับเว็บนี้ไม่มีอะไรมากครับ จบไปแล้วครับ สมัครเสร็จ เปิด ให้ระบบมันทำงานเสร็จก็รอรับถอนเงินนะครับเว็บนี้ง่ายๆครับใครสายลงทุนก็สามารถลงทุนได้นะครับส่วนสายฟรีก็ประมาณ10กว่าวันนะครับเดี๋ยวรอมาดูกันอีก10กว่าวันนะครับถ้าผมเบิกได้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สมัครได้ใต้ลิงก์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ วันนี้ก็โอก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับแต่คลิปหน้าผมจะแนะนำเว็บตัวไหนฟรีสายขุดฟรีนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ